สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอดวายจะมาต้มโครงไก่นะคะ อาหารบ้านๆเราที่หาซื้อได้ง่ายราคาถูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นไขมันส่วนหนึ่งที่แอดวาย เลาะออกจากโครงไก่นะคะ เพื่อจะได้ความมันไม่เยอะมาก แต่ก็ยังมีความมันนะคะเพื่อนๆ นี่ไง แอดวายก็จะมาต้มแล้วนะคะ และทีนี้ก็จะมีฟองนะคะ ฟองแล้วก็ไขมันไก่นะคะ ที่ลอยละล่องอยู่ตรงนี้นะคะแอดวายก็จะตักออกช้อนออกนะคะ ก็จะเป็นมันด้วยนะคะ มันจากไก่เนาะ แอดวายก็จะตักออกนะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ทำคลิป แนะนำไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ แต่ ทีนี้มัน เวลาช้าไปนะคะแอดวายเลยทำเป็นสองคลิปนะคะเพื่อนๆ ก็กราบขออภัยนะคะที่ แจ้งไปแล้วนั้นมันไม่ตรงตามคลิปนะคะที่พูดเนาะ แต่ก็อยากให้ต่อเนื่องเนาะ อันนี้นะคะ อยากให้ต่อเนื่องก็เลยนำมา ทำรับให้รับชมอีกครั้งนะคะ ทีนี้ไก่เราก็เดือดพอแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ นะคะ เราก็จะมาใส่ตะไคร้นะคะตะไคร้แอดไวจับกล้องมือเดียวนะคะ แอดไวก็ ขออนุญาตนะคะ กล้องแอดไวโดนหน้าเตาแล้วมันอาจจะวูบเนาะ แอดไวก็อาจจะโยนไปเลยนะคะ เพราะว่ามันร้อนหน้ากล้องเนาะ เตาถ่านเนาะ โยนแบบเสือเลยเนาะ บางอย่างเนาะนี่ไงมันร้อน เดี๋ยวแอดไวทุบอันนี้ก่อนเนาะ เขาทุบ ทุบหอมบุบลงไปนะคะ บุบหอมลงไปแล้ว หอมแดงนะคะ หอมแดง หน้ากล้องแอดไวมองไม่ค่อยชัดไม่ค่อยเห็นนะคะ กราบขออภัยเด้อ เราจะไม่ทุบให้ละเอียดนะคะ จะทำให้เปื่อยเนาะ นี่นะคะ เติมไปแล้วนะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราจะใส่ทีหลังนะคะ หม้อเอียงแล้วนะคะ หม้อเอียงแล้วนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ หม้อเอียงแล้วเนาะ โอ้ย เอียง ก็อย่างนี้แหละค่ะ บ้านๆเรา นี่นะคะ คนนิดหน่อยให้เนื้อไก่เขา เอ้า ไม่วันนี้หม้อแอดไวๆไม่สามัคคีกันเลย โอ้โหมันลื่นเนาะ เพราะว่ามันไก่ หก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราไม่ใส่ใจ เรามาเติมเครื่องปรุงกันแล้วนะ วันนี้จะใส่อะไร โอ้แย่แล้ว เกลือแอดไวหมดแล้วนะเนี่ย ก็ได้ใส่นิดนึงนะ โอ้พออยู่เนาะ อันนี้เราจะใส่เกลือนะคะ เราจะใส่เกลือนะคะ ก็จะใส่เกลือเนาะ ได้แอดวายจะทำประมาณ2ชามนะคะเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นนะคะ วันนี้แอดวายจะไม่ใส่พริกเยอะนะคะ เพราะว่า เผ็ดมาก super hot นะคะพริกเราจะใส่2เม็ด หั่นนะคะใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ เติมมะเขือเทศลงไป แอดไวไม่ใส่มะขามนะคะเพราะว่าหลานทานด้วย เพราะว่ามะขามบางทีก็ท้องเสียเนาะ เพราะว่าเก็บไว้นาน เคยทานทำครั้งหนึ่งเขารู้สึกว่าท้องไส้เขาไม่รับ เราก็จะทำเป็นใส่มะนาวนิดหน่อยเนาะ นะคะ เสียงพักเที่ยงแล้วมั้ง โรงเรียนเปิดกระจายเสียงแล้วแต่มันก็ยังจะมีมันไก่ลอยอยู่นะคะเพื่อนๆมันไก่ เดี๋ยวค่อยตักช้อนออกเนาะตอนที่เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะปรุงให้แล้วนะคะ ต้มยำไก่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแอดวายขอเปลี่ยนไปเอาที่ตักใหม่ก่อนเนาะ รู้สึกว่ามันอ๋อเอานี่แหละ เราจะเติมผงปรุงรสหน่อยนะคะ เราจะไม่ใส่ นี่นะคะ อันนี้คือผงนัวผงชูรสนะคะเราก็จะใส่พอเป็นพิธีเนาะ เติมน้ำปลา เติมน้ำปลานิด นิดนะคะไม่นิดเนาะ ไม่นิดไม่นิดแน่ๆเลยอ้าว นี่นะคะ เราก็จะ คนหน่อย คนแล้วเราก็จะปิดฝานะจ๊ะ โอเคเนาะ คนแล้วเราก็จะไปปิดฝาหม้อแล้วนะ เดี๋ยว ไวๆเอาฝาหม้อก่อน ฝาหม้อแอดไวๆขอใช้หม้อใหญ่ดีกว่า มันจะได้มองเห็นเนาะ จะได้มองเห็นว่าความเดือดของเขามันเดือดหรือยังเนาะ ไฟของแอดไวๆค่อนข้างจะเบานะคะเดี๋ยวแอดไวขอวางกล้องก่อนนะคะ ขอวางก่อนนะคะ ขอวางกล้องก่อนเด้อ เพราะว่าแอดไวๆใช้เตาถ่านเนาะ โอ้โห เตาเล็กก็เล็กนะคะ ก็เลยแบบ อาศัยว่า โอเค พอแล้วนะ เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ยร้อน ไม่ไหวเลย เดี๋ยวหาฝาหม้อเล็กสักก่อน มันเยอะเนาะ เยอะจนหาไม่ไหวละ เอาตามนี้เลยนะ อ่ะ ไม่ต้องปิดก็ได้หรอก โอเค นี่นะคะก็จะเดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะ เราต้มไปก่อนแล้วเนาะไก่ก็คงจะชมตั้งแต่คลิปแรกแล้วเนาะ นี่เราก็จะชิมแล้วนะ ชิมก่อนนะ ดูความเดือดของเขาไปพลางๆ จืด สงสัยแอดเวลาต้องเติมอะไรเติมน้ำปลาลงไปดีกว่าเนาะ เติมน้ำปลาลงไปแล้วนะคะเพราะว่าจืดมากเลยตะกี้ โอเค นะคะ เสร็จสับสำหรับต้มยำไก่นะคะต้มยำไก่ นี่นะคะเราก็รอให้เขาเดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ ยกลงนะคะ เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะ เอาให้เขาเดือดสักพักหนึ่ง เราก็จะมาใส่ นี่นะคะ ใส่ต้นหอม ยังมีตะไคร้หลงเหลืออยู่เนาะ นี่นะคะเราก็จะมาใส่มะกรูดใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราหยิบใบมะกรูดมาไว้รอก่อนเนาะ เราจะใส่พร้อมกันเลยเนาะ เนี่ยเอามาเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็มีข้าวของอยู่บนโต๊ะที่ทำทานคนเดียวนะคะ อันนั้นเศษที่มันเป็นมันๆแอดไวก็จะทิ้งนะคะเพื่อนๆมันมันมากนะคะ มันเป็นหนังไก่เนาะ นี่ไงเดือดแล้วนะคะเดือดมากละ เดี๋ยวแอดไวจะ ใส่ นี่แล้วนะคะ จะใส่ผักแล้วนะเพราะว่าแอดไวทำให้ชมแล้วเนาะ คลิปแรกแล้วว่าแอดไวพร้อมแล้ว ทำไก่ไปต้มล่วงหน้าแล้วนะคะ แอดไวก็จะใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็จะยกลง เป็นการกิจบเกมสำหรับต้มยำ ไก่นะคะต้มยำโครงไก่นะคะซี่โครงไก่เนาะ ราคาถูกนะคะ แล้วก็เราเอาเฉพาะที่เป็นไขมันเขาออกเนาะ นี่ไงคะจะให้ชมนะคะ นี่ไงน่าทานไหมเอ่ย นี่นะคะ ไม่ต้องต้มนานให้ต้มให้นานมากนะคะเพราะว่ามะเขือเทศจะเปื่อยมากเราให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยยกลงเนาะ เพราะว่าคลิปแรกแอดไวก็ต้มไปแล้วนะคะไก่ นี่ ให้เดือดนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมที่ติดต่อกัน2คลิปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ